สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีก็มาที่ศูนย์ สาธารณสุขเทศบาล สาขาโรงเจ พูดถูกไหมคะ
ศูนย์สุขภาพชุมชนประชานุเคราะห์โรงเจประปาโรงพยาบาลราชบุรีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คือป้าต้องการจะมา จองคิวฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอป้าถามแล้วคำตอบจากน้อง
โจ้
เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ โจ้ค่ะ
น้องโจ้ขา เอ่อช่วยบอกป้าหน่อยว่าจะต้องมาจองช่วงไหนของปี
อ่าวัคซีนของเราจะมาปีละหนึ่งครั้งนะคะก็คือช่วงประมาณเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนสามารถโทรมาสอบถามได้เบอร์โทรเรานะคะศูนย์
จ้ะ ค่ะ
สาม สอง สาม สาม แปด สอง หก ศูนย์ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อการที่มาฉีดเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ค่ะสามารถมาฉีดได้เลยนะคะก็คือดูแลตัวเองนะคะไม่ให้ไข้ไม่มีไข้ไม่มีอะไรก็คือร่างกายปกติสบายดีสามารถมาฉีดได้นะคะในบุคคลที่อายุ
ค่ะ
หกสิบห้า ปีขึ้นไปสามารถฉีดได้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอายุยังไม่ถึง
ค่ะ
หกสิบห้า ปีเนี่ยค่ะก็จะอาจจะต้องมีโรคประจำตัวนะคะก็คือโรคเบาหวานนะคะหรือเป็นมะมะเร็งระยะให้เคมีบำบัดก็สามารถที่ว่าจะรับการฉีดได้ของโรงเจประปาเราจะให้บริการในคนไข้เขตตำบลหน้าเมืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าคะพอฉีดปั๊บเนี่ย เราจะต้องนั่งรอดูอาการนานเท่าไหร่อะคะ
ค่ะก็ต้องดูอาการนะคะครึ่งชั่วโมงหลังจากฉีดนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีแพ้ยาไม่มีอะไรก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ เออในกรณีที่คนไม่มีอาการบ่งชี้ว่าแพ้เนี่ยขับรถเองกลับบ้านได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ได้ค่ะ
จ้ะขอบคุณน้องโจ้มากๆนะคะน้องโจ้ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรอ่ะ
ค่ะไม่เป็นไร ค่ะชื่ออรทัยมัสุการัตน์ค่ะเป็นพยาบาลประจำอยู่ที่ศูนย์นี้นะคะ
จ้ะป้าขอบคุณน้องมากนะเออเป็นคำแนะนำที่ให้ความกระจ่างมากเลยอ่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะหนูนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ
<laughs>
สำหรับผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่เขตหน้าเมืองนะคะ ก็ไปฉีดได้ที่นี่เลยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อตามนี้นะคะ